น้องวีแบบ
จะพูดถึงก่อนนะ
โควิดเนาะเออหนูเป็นไงบ้าง
เออมันมีผลต่อเพลงของเรามาที่เราจะตอนแรกก็วางแผนว่าถ้ามันจางเราก็จะแบบได้เจอคนอื่นแต่ตอนนี้มันก็กลับมาใหม่แล้วมันทำให้
เพลงหนูอะ
ค่ะ
วีต้องเปลี่ยนการโปรโมทไหมหรือว่ายังไงสำหรับ
การโปรโมทเพลงใช่ไหมคะก็
เพลง เออ
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาควรจะเป็นช่วงทัวร์ก็คือเราก็ได้แบบทัวร์ตอนปลายปีไปหน่อยนึงแบบ2
อืมอืม
เดือนพฤศจิกาธันวาซึ่งตอน
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายใช่ตอนปลายปลายธันวาก็ เริ่มโดน cancel งานแล้วแล้วก็ตั้งแต่เดือนเนี้ยจนเนี่ยครึ่งต้นปีนะประมาณถึงมีนาเราก็ยังโดนเลื่อนหมดก็ยังไม่ชัวร์ว่าเออจะเล่นคอนเสิร์ตได้อีกเมื่อไหร่เราก็ใช้จังหวะนี้แหละว่าโอเคงั้นเราก็กลับเข้าสตูดิโอแล้วกันเราก็มาทำเพลงเพิ่มดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะไม่งั้นแบบ
อืม
คงจะรู้สึกวิววิวเหมือนกันถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วโปรโมทยังไงคะก็ออนไลน์
โปรโมทใช่ไหมคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยอะไรใหม่ก็คือโอเคเพิ่งปล่อยMV เมื่อตอนปลายปีมาใช่ไหมให้เป็นของขวัญวันแบบคริสต์มาสและปีใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็เราก็ไม่ได้โปรโมทอะไรเยอะแล้วก็แบบมอบเป็นของขวัญแล้วเราก็เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
เรียกว่าโปรโมทผ่านน้องก้าว
ก็ฝากค่ะถ้าฝากได้ก็จะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะใช่
ค่ะ
จริงๆรอบนี้มันเครียดกว่ารอบที่แล้วมา สำหรับตัววีอ่ะ
สำหรับตัววีวีว่ารอบที่แล้ววีเหมือนแบบว่าอยู่ในจุดที่ยังไม่ได้เริ่มรับงานเยอะเพราะว่าวีกำลังทำอัลบั้มตัวเองใช่ไหมคะแล้วตอนที่โควิดรอบแรกมาวีก็คือโฟกัสแล้วทำอัลบั้มตัวเองเสร็จ
อืม
แต่แค่โปรโมทยากเพราะว่าปล่อยแล้วก็เอ๊ะเราออกไปทัวร์สื่อได้ขนาดไหนกันเชียวหรือแบบเพลงก็ถูก push ไปเมืองนอกด้วยอย่างเงี้ยแบบพวกอินโดมาเลสิงคโปร์ที่สิงคโปร์คนขับแท็กซี่คือร้องได้อะไรเงี้ยใช่ก็คือเราก็ไม่สามารถบินไปเพื่อแบบโปรโมทได้มันก็ต้องเป็นแบบสัมผ่านซูมอะไรเงี้ยกันไปแทนซึ่งพอมารอบเนี้ยคือเราตั้งใจทัวร์เพิ่งเป็นวูบแรกมั้งที่รู้สึกว่าอ๋อเออเราตกงานว่ะอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ยังไม่ท้อเนาะก็ทำเพลงยาว
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราก็ถือว่าเป็นจังหวะว่าอ่ะงั้นกลับมาทำเพลงไทยทำแบบเข้าสตูดิโอละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างเก้าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาก่อนหน้านี้เขาจะต้องมีแบรนด์ไปตามผับตามนู่นแต่ตอนนี้คือต้องนอนอยู่บ้าน
ไม่เขามีซีรีส์ถ่ายอยู่เขาก็จะแบบถ่ายอะไรของเขาไปใช่ค่ะ
อ่ะพี่แซววันเด็กเลยละกัน
ค่ะ
วันเด็กดึกๆอะค่ะ
ค่ะ
พี่ก้าวเขาลงน่ะ
ค่ะ
ไทย
เออ
ยังไง
สนุกน่ะเออ
<laughs> แต่หนูว่าหนูอายุเยอะ สะดุดเลยนะหนูอายุเยอะกว่านะเออ
แต่หนูตัวเล็กไง
ไม่รู้แต่จริงๆแคปชั่นนั้นแบบ ก็คือแบบเหมือนตอนนั้นก็คือไปเจอเขาหลังกองถ่ายแล้วเขาก็แบบว่าเออแบบเหมือนวีอะทักว่า เนี่ยวันเด็กคนอื่นเขาลงรูปเด็กๆกันไม่ลงหรออะไรเขาแบบเออลืมไปเลยว่าวันเด็กวีก็แบบงั้นลงรูปวีสี่ก็แบบเสนอตัวเองลงรูปวีสี่แล้วบอกว่าเด็กเธอ แล้วเขาก็เลยลงจริงวีก็อ้าวโอเคได้ก็ได้
ซึ่งเกิดจากหนูไปเสนอเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเสนอตัวเองไปอยู่ในจุดที่เขาชื่นชอบเรา
เขาบอกว่าเอ้ยไอเดียดีไอเดียดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แต่คนแซวเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ตลกดีก็ตลกดีค่ะไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่
เอาจริงเลย
แต่ก็ เซอร์ไพรส์นะที่ไวรัลขนาดนั้นนะคนแชร์เยอะใช่
จริงๆเรายังเขินว่าเวลาคนแบบแซว
คู่เรา
ว่าหวานแบบ
คือถ้าเป็นคนใกล้ตัวแซวอ่ะไม่เขินแต่พอเป็นแบบคนแบบขยับมาอีก tier นึงอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องเราเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยจะมีความแบบเขินๆอยู่ดีอย่างเงี้ยเพราะแบบก็จะรู้กันว่าวีกับเก้าไม่ได้แบบ โพสอะไรเยอะใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีมุมนี้ แต่พอออกไปทุกคนก็รู้สึกว่ายินดีแล้วก็ยิ้มอิจฉาไปด้วยกัน
ค่ะก็เลยก็เคยอิจฉาเลยเหรอคะ
อีกอันหนึ่งที่มันเป็นไวรัลที่หนูให้เคยให้สัมภาษณ์นานแล้วแหละที่บอกว่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เขาจีบเราได้เนี่ยรู้สึกไงบ้างคะแบบฮิตไปเลยตอนเนี้ย
ค่ะ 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 ฮิตไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่อ๋อ
บอกด้วยนะคะถ้ามัน work เพราะว่า work กับวีค่ะ
ก็ไม่เขินเราก็ motto ของเราแบบนี้
ก็เออหนูว่าไม่ได้เขินตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไวรัลเพราะหนูก็พูดในมุมแบบ ก็หนูทำแบบนั้น <laughs> ใช่ค่ะ
กินเวฟไง
อะไรนะคะ
กินเวฟไงที่เรากินเวฟไง
กินเวฟอ๋อ
ค่ะค่ะ
วันเด็กยังหวานขนาดนี้แล้ววาเลนไทน์ล่ะคะ
นี
ต้องล่ง
วันไทยมีงานให้ติดตามมีงานคู่งานแรก
อุ้ย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ผ่านโซเชียลอย่างนี้เหรอ
ผ่านโซเชียลผ่านโซเชียลใช่
เชิญพี่ไปพี่อยากไปเห็น
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวโพสให้ดูเดี๋ยวโพสให้ดูค่ะใช่
อ๋อเหรอก็รอดูเลยว่าจะเป็นไวรัลอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันรอดูแล้วกันใช่ค่ะ
จริงๆเวลางานคู่นี้ต้องตัดสินใจกันอะไรยังไงกันบ้างต้องคุยกันยังไง
ก็คุยแหละว่าแบบเอ้ยแบบ อยากทำไหมมันมีเหตุผลไหมในการทำมันจำเป็นต้องเป็นเราสองคนจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเพราะเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้อยากทำเพื่อแบบ
โปรโมท
ไปพร่ำเพรื่อไปแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทำหนูก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นงาน opportunity ดีๆก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ต้องรอดู14 กุมภา
ค่ะ
มันวันเลย
ไม่อาจจะก่อนหน้านั้นหน่อยนึงแหละใช่ใช่ใช่กุมภา
ถามถึงคลิปที่ลงใน
ค่ะ
TikTok อะครับ
ค่ะ
ที่ก้าว ที่เราลงแหละเราก้าว
ค่ะ ที่แบบยื่นมือไป
ยื่นมือไปแล้วก้าวไปอมนิ้วเราอะ
ค่ะ
คลิปนั้นคือคอนเทนต์อะไรครับหลายคนแบบแชร์เยอะมาก
คืออันนั้นหนู งง อันนั้นคืองงเหมือนกันค่ะ ประมาณว่าก็เห็นคลิปใน TikTok มันเป็น ไวรัลเออฉันจะไม่คิดได้ไงเนาะว่าคนจะมาแบบเรื่องนี้กันเยอะ โอเค ก็คือเหมือนแบบว่ายื่นมือไปให้แฟน แล้วแบบว่าเขาจะแบบ
อืม
เออแบบทำยังไงกับมือเราอะไรเงี้ย ซึ่งหลาย ๆ คนก็แบบเอ๊ะมีงง มีแบบหอมมือ มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะของหนูหนูงงมาก เพราะหนูก็ลองยื่นไปก็แบบปิดเสียง แล้วก็ถ่ายแล้วก็ยื่นไป หนูไม่รู้เขานึกไงดมๆแล้วก็งับไปเลย แล้วหนูก็แบบ
เออ
<laughs> เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำหน้าแบบงงว่าอะไรเหรออย่างเงี้ยใส่ใช่ค่ะ
ได้ถามเขาไหมครับว่านิ้วหวานไหม
<laughs> ไม่ได้ถาม
เพราะหลายคนถามเยอะมากในคอมเมนต์นะครับ
ไม่ได้ถามค่ะ
ก็คือเขาก็ไม่รู้เขาก็โดยสัญชาตญาณ
ใช่ ไม่รู้คือณตอนนั้นคงหิวแหละเพราะกำลังตั้งชาบูกินกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
เอาแล้วจริงๆเวลาเราอยู่สองคนมีมุมแบบว่ากุ๊กกิ๊กหรือว่าแกล้งแย่เป็นแนวไหนอะคะ
ก็มีค่ะก็มีอะนะแหละอืมอืมอืม
ก็หวานหวานกัน
ก็ปกติแหละอืมใช่
ไม่รู้จะถามอะไรแล้วหวาน
<laughs> หวานเกินตรงไหนพวกหนูก็แบบเป็นเพื่อนๆกันนะอืมใช่
หรอเพื่อนไม่พี่ไม่มีเพื่อนแบบนี้เลย
<laughs>
จบแล้วแหละ
เออ
ค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณ